แกไปมูพระแม่นงสคานมาใช่ไหม
อ๋อพระแม่นงสคาน
เมามาดี
คืองี้ไว้แก
ชีวิตพลิกพลิกของสาวสายมู
เขาว่ากันว่าพระแม่ศักดิ์สิทธิ์มากเรื่องมูความรัก คนนกฮูกบ่อยๆแบบฉันเนี่ยไม่พลาดค่ะ พอถึงคิวฉัน คนที่นั่นเขาพูดว่าพูดมาเลยลูก ยิ่ง detail ชัดยิ่งละเอียด ยิ่งดี ฉันก็บอกสเปคไปเลย 31 ข้อ ล่ำข้อ 3 อันตราย พร้อมแนบรูป reference พระแม่ก็ยิ้มให้ฉันด้วย ฉันรู้สึกได้ ออกปุ๊บ match เลย ตรงบีบ หล่อ ล่ำ อันตราย อยากเจอสุดๆ
ฉ่ำ
หมายถึงฉัน
หมูจ้ะ
ค่ะ อ่ะ ต่อ ฉันเนี่ยก็นัดเจอเลย พอมองเห็นจากด้านหลังอะนะ ใจฉันก็เต้นตุ๊บๆพ่อหนุ่มหล่อล่ำอันตรายของฉัน และฉันก็เรียกเขาว่า บอยคะ แต่พอคุยไปคุยมา My boy หวานกว่าฉันอีกอะแก
อย่างนี้ก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วดิ
หรือว่า ย้อนกลับไปตอนที่เปิดรูป reference ให้พระแม่ดู มีโฆษณา blush on เด้งขึ้นมาพอดี หรือว่าพระแม่จะแยกไม่ออกนะ เลย match คนที่หวานกว่ามาให้ฉัน
โห พลิกแล้วพลิกอีก ไม่เป็นไรนะแกแต่ฉันเติมพรีเมียมให้แกปัดใหม่ก็ได้
ขอคนสวยลองเปิดใจดูก่อนนะคะ เลิศปะล่ะ
พลิกไป พลิกมาแบบนี้แหละครับ รสชาติของชีวิต พลิกพลิกให้ชีวิตอร่อย BarBQPlaza